แหลมนะฮะ
วันนี้ผมไปเจอเกมหนึ่งมา นี่ เป็นเกมนี้เลย เฮ้อ เดี๋ยวเล่นให้ดู ขั้นแรกก็ต้องกดที่วงแหวนนี้ นี่คืออุลตร้าแมน ใช่ อุลตร้าแมนคือ เออ ก็ อืม จะเป็นฝั่งร้ายหรือฝั่งดีดี ฝั่งดีแล้วกัน อืม ทาโร่ ไป เอากดไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อน โอเค แต่กดอันนี้ไม่ได้ เอา ค้างเปล่าเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวออกเข้าใหม่แล้วกัน นี่ไง ได้ละ คุณเบบี้อุส เบบี้อุส ไปเลย ไม่ แล้วก็กดที่วงแหวนเหมือนเดิม อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม แปลงร่าง นี่ แล้วก็กดที่วงแหวน เพื่อเป็นการรีเซ็ต ส่วนการ์ดใบนี้ นี่ ตามไป แปลงร่างเลย แปลงร่าง นี่ นี่ ประมาณนี้เลย เอ๊ะ ลืมเลย ปิดเสียงดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ ต่อไป เอ่อ โซฟี่
ในการค้าขายต่ำกว่าร้อยแล้วนะครับ น้ำมันดิบโลกร่วงลงอย่างหนักเช้าตรู่ของวันนี้ครับ
โซฟี่
ที่เวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตนั้นร่วงลงไปอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
เอ้า กดไม่ได้อีกละกดผิด
ส่วนเบรนท์ทะเลเหนืออังกฤษนั้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหกเก้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ไปสัตว์ไปใส่คุณ
อันนี้ต่ำกว่าร้อยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ทีก้าเฉยเลย แปลงร่างได้ไหมเนี่ย
ราคาที่ร่วงลงแรงแบบนี้เพราะความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยครับ
แปลงได้ไหมเนี่ย
แล้วก็มีการคาดการณ์ไปข้างหน้าซิตี้กรุ๊ปครับออกมาประเมินว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ย
<laughs>
จะร่วงลงทรุดหนักไปแตะระดับ หกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในปลายปีนี้ด้วยครับ เพราะว่าโลกกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างหนักนั่นเองนะครับ
แปลงไม่ได้ เออ อ้าว
ส่วนอีกเรื่องนึงครับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างครับ บริษัทที่เป็นโบรกเกอร์เทรดคริปโตรายใหญ่ครับชื่อ Voyager Digital
ข้ามโฆษณา โดยการออกเข้าใหม่
บริษัทนี้เองเป็นผู้ในแวดวงคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ก็จะปา ก็จะเป็นการข้ามโฆษณาแบบ
แต่ตอนนี้ทรุดหนักครับ
ง่ายดาย
ได้ยื่นขอฟื้นฟูกิจการตามมาตราสิบเอ็ด
เออ โอเค
ของกฎหมายล้มละลาย
โซฟี
เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากตลาดคริปโตที่ผันผวนอย่างหนัก รวมไปถึงรวมไปทั้งถูก Three Arrows Capital ครับ
แล้วก็คุณเบเรียน
บริษัทใหญ่เนี่ยผิดนัดชำระหนี้
ไป
บริษัทนี้เขาแจ้งนะครับว่ามีเจ้าหนี้มากกว่า หนึ่งแสน ราย แล้วก็มีทรัพย์สินประมาณสัก หนึ่งพัน
แล้วก็
ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์
แปลงร่างเย้
เรื่องของผู้ประกันตน ในประกันสังคมนะครับใครที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา
เฮ้ย
แสดงตัวหน่อยฮะเพราะว่าวันนี้มีข้อมูลมาฝากสำหรับใครที่จ่ายเงินสมทบล่วงหน้าเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้เขามีเรื่องของการลดการจ่ายเงินส่มทบ
เออ เออ โอ้นี อุลตร้าแมนเบเลียนอุลตร้าแมนโบเลนอุลตร้าแมนบาเลน
เท่ากับว่าเรามีเงินจ่ายเกินไป จากที่เราต้องจ่าย ล่าสุดนะครับทางสำนักงานประกันสังคมครับได้ออกมาเปิดเผยถึงขั้นตอนการขอรับเงินคืนสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา
นี่เท่มากเลยตัวนี้
สี่สิบ นะครับที่จ่ายเงินสมทบเกิน
ต่อไปเอาเป็น
แล้วก็เตรียมที่จะโอนเงินคืนครับผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้กับผู้ประกันตนที่ผูกบัญชีไว้
ฝั่งร้ายบ้างนี่ ฝั่งร้ายก็มีเยอะเลย อืมเอาตัว
สัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมนี้และมีรายละเอียดนี้ครับ
ถ้าใครอยากให้แปลงร่างเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
คุณลัดดาแซ่ลีนะครับรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับท่านเปิดเผยว่าจากการที่สำนักงานประกันสังคมได้ลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตน
อือ เอาเป็นเอ อ มีอีกด้วย แล้วก็ ไม่แค่นี้นะ
มาตรา สี่สิบ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมปี
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่มีแค่นี้
จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่
ดินน้ำลมไฟ
หนึ่งกุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี
เออดินน้ำลมไฟ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ประกันตนที่จ่ายเงินเกินนะครับหรือว่าจ่ายเงินล่วงหน้าบางท่านเนี่ยจ่ายเป็นรายปีนะครับ
ได้ดินอันไหนเนี่ย เฮ้ยเจอตัว
สามารถที่จะคืนเงินสมทบได้ขอรับเงินคืนได้
เจอตัวที่น่าสนใจแล้ว ไม่เล ย
โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์ม
ปิง
ขอรับเงินคืนในเว็บไซต์ประกันสังคมเข้าไปที่
จริงๆเอ่อ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอสเอสโอดอทจีโอ
ไอแคปเนี่ยมันเป็นตัวนี้
ดอทที เอช นะครับ
ใช่
พร้อมแนบสำเนาบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ของผู้ประกันตนได้สี่
มันเป็นหุ่นยนต์อะไรไม่รู้
ธนาคารด้วยกันครับคือธนาคารกรุงไทย
เออ
ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ผมไปดูมาเกือบทุกตอนแล้วเนี่ยคือ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารออมสิน และส่งเอกสารผ่านทางไปรษณีย์นะครับ หรือหากสะดวกสามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบหรอก
นอกจากนี้ครับทางสำนักงานประกันสังคมเตรียมโอนเงินคืนให้กับผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบ
ใช่ ผมก็ ตอนตอนแรกมันก็มีเพลงให้ฟังผมก็ร้องว่า
ผ่านบัญชีเพ
ตีตีดันตีตีบ้าบ้าบ้าบูบี
ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ โดยจะโอนเงินรอบแรกสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม
อะไรก็ไม่รู้
และรอบที่สองในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ครับ
ข้ามโฆษณาอยากดี
เราทำ แบบฟอร์มที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมไว้ว่าให้ผู้ประกันตนโหลดแบบฟอร์มแล้วก็ออกเอกสาร
ข้ามโฆษณาอย่างง่ายดาย ต่อไป เออ คุณอุลตร้าแมน
สมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์มาที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดไหนก็ได้ที่ท่านใกล้นะคะหรือสะดวก
คุณอุลตร้าแมน คุณทีก้า
คือช่องทางหนึ่งที่ที่เราจะทำและสำนักงานประกันสังคมเองก็มีข้อมูลของผู้ประกันตนบางส่วนที่เราได้ส่งแบบฟอร์มไปให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินเกินมาแล้วนะคะ
ชืบแล้วก็ ตม
แล้วก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะคืนเงินให้ผู้ประกันตนโดยเร็วที่สุดก็คือให้ผู้ประกันตนทุกท่านไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกับสมุดบัญชีเงินฝากนะคะเพื่อที่สะดวกในการโอนเงินให้ท่านถูกตัวถูกคนนะคะพอเราโอนตามเลขที่บัตรประชาชน
ตมตม ตมตม เดี๋ยวให้ฟังเพลงแป๊บหนึ่ง
หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัยนะครับท่านสามารถสอบถามรายละเอียดได้ครับที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์ห่กกดหนึ่งครับติดต่อได้ตลอด
นี
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคพอแล้ว
และขอให้ผู้ประกันตนตามมาตรา
เฮ้
สี่สิบ จ่ายเงินอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมครับ
ชืบ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง
ก็ยังชั่วนะครับก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีเงินคืนหลักร้อยเนี่ยแต่ว่าต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม
นี่ เอ่อเดี๋ยวดู
ซึ่งก็ แค่ค่าเดินทางก็หมดแล้ว
เดี๋ยวดู
อันนี้ไปเออ
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันแปลงร่างเป็นตัวไหนได้ นี่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะ
อาหารเช้าซีเรียลราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมคุ้มง่ายๆได้เยอะ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพาแพะเพ่ เดี๋ยวผมจะพาแปลงร่าง
ข้าวดีๆที่คุณต้องลอง
ขั้นแรกเอาตัวนี้นี่ตัวนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป
ต่อนะคะกับข่าวเช้า Good Morning
แล้วก็เลือกการ์ดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราคูลดาวน์ก่อน กดได้ยัง ทึบ ยังกดไม่ได้ จริงๆมันมีคำใบ้อยู่นะ นี่ไง คำใบ้ เอ่อ คูลดาวน์นานจัง โอเคกดได้ละ ต่อไปก็ใส่ตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยชืบ ตัวสุดท้าย ไม่ ฟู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 ฟ้าฟูฟีฟีฟ้าฟ้าฟูฟูฟู โอเค นี่คือตัวสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วกัน ไม่ ก็จะแปลงร่างเป็นตัวนี้ นะ โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เฮ้เฮ้ ที่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย